เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ CIA ภาคสนามฝีมือพระกาฬ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจารกรรม คล่องแคล่วในการใช้อาวุธ และมีทักษะการสอบปากคำแบบไม่สนกฎ จนกระทั่งสามีของเธอถูกจับตัวไปโดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายปริศนา และบีบให้เธอต้องหักหลังประเทศตัวเอง ขโมยอาวุธลับสุดยอดอันตรายของรัฐบาล codename Canary Black เพื่อแลกกับชีวิตของคนที่เธอรัก เธอจำเป็นต้องสวมบทสายลับสองหน้า พร้อมๆกับตามล่าพวกผู้ก่อการร้ายกลุ่มนี้แบบข้ามโลก เพื่อลากตัวพวกมันมาสะสางล้างแค้นให้สิ้นซาก การตัดสินใจของเธอนำไปสู่ mission ลุยเดี่ยว เปลี่ยนทุกฝ่ายเป็นศัตรูโดนรุมฆ่า ภารกิจนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ นอกจากสัญชาตญาณฆ่าของตัวเอง เรื่องราวจะดุเดือดแค่ไหน เรามารับชมหนังเรื่อง Canary Black ปี 2024 กันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Movie4U ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่กลางย่านชิบูย่า ประเทศญี่ปุ่น แล้วเราก็ได้พบกับเอเวอรี่ ซึ่งตอนนั้นน่ะเธอเป็นสายลับสาวสังกัด CIA แล้วเธอก็ได้โรยตัวลงมาจากอาคาร ก่อนที่จะบุกเข้าไปหาบอดี้การ์ดที่มันกำลังเฝ้าหน้าบ้านอยู่ แล้วเธอก็อ้อมไปข้างหลัง ก่อนที่จะปาดคอมันทิ้งลงไปซะ จากนั้นเธอก็บุกเข้าไปในบ้านเพื่อจัดการกับเป้าหมาย แล้วเธอก็แอบเข้าไปในห้องทำงานของเขา ซึ่งเขานั้นน่ะกำลังเจรจาธุรกิจอยู่ เธอเอาปืนจ่อเข้าไปที่หัว แล้วก็สั่งให้เป้าหมายไปเปิดประตูตู้เซฟ แล้วมันก็พยายามต่อรองให้เธอกลับไป แล้วเขาจะให้เงินกับเธอแทน แต่เธอก็ไม่ยอม และเมื่อมันได้เปิดประตูตู้เซฟ ลูกน้องของมันก็ได้เข้ามาในห้อง ก่อนที่มันจะได้สลัดแขนออกจากเอเวอรี่ และก็ได้ส่งให้ลูกน้องไปฆ่าเธอ แล้วในตอนที่ลูกน้องกำลังสู้อยู่นั้น มือของเป้าหมายก็ได้เอื้อมไปหยิบกล่องฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในตู้เซฟ แล้วก็เตรียมที่จะทำการหลบหนี แต่เอเวอรี่ก็ได้เอาปืนยิงไปที่ขาของมัน แล้วก็ได้คว่ำลูกน้องของมันลงไป ก่อนที่จะยิงสังหารลูกน้อง แล้วเธอก็ได้ตามรอยเลือดของเป้าหมายขึ้นไปยังชั้นบนของบ้าน แต่ในระหว่างทางที่เธอไปนั้นก็ต้องเจอกับพวกลูกน้องของมันที่ยืนขวางอยู่เต็มทางเดิน เธอได้คว่ำพวกมันไปทีละคนทีละคน แล้วเป้าหมายก็ได้หนีลงมาข้างล่าง เธอก็วิ่งไล่ตามมันมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เธอจะโหนตัวลงมานอนกับพื้น แล้วก็ยิงลูกน้องของมันทิ้ง แล้วก็ไล่ยิงพวกที่อยู่ชั้นบน เธอตามเป้าหมายไปเรื่อยๆ จนมันได้ดักอยู่มุมห้อง แล้วก็โยนกล่องใส่หน้าเธอทำให้เธอเสียหลักล้มลงไป ก่อนที่เธอจะชกมัน แล้วทั้งสองก็ได้มาชกกัน แต่ฝีมือของเป้าหมายน่ะก็ไม่ธรรมดา แต่ทางด้านเอเวอรี่เอง เธอก็ได้กดหัวของเป้าหมายให้จมลงไปในสระว่ายน้ำภายในบ้าน จนมันสำลักน้ำออกมา แล้วก็ขาดอากาศหายใจตายในน้ำ ก่อนที่เธอจะได้แฟลชไดรฟ์ที่เธอต้องการออกมา แล้วเธอก็ได้ถอดวิก แล้วก็ถอดเสื้อคลุมออก เพื่อกลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้ง เพราะเธอได้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนังตัดไปที่ประเทศโครเอเชีย เอเวอรี่นั้นน่ะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติร่วมกับสามีของเธอ ซึ่งเขานั้นมีชื่อว่าเดวิด ซึ่งเดวิดกำลังทำอาหารรอเธออยู่ แล้วเนี่ยก็เป็นวันครบรอบแต่งงานของทั้งสองคน แล้วเดวิดก็ได้ซื้อชุดให้กับเธอเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์ แล้วเธอก็ได้ให้ของขวัญเขากลับ และในคืนนั้นทั้งคู่น่ะก็มาดื่มไวน์ด้วยกัน แล้วเอเวอรี่ก็บอกว่าคุณดีเกินไปสำหรับฉันนะ แล้วเดวิดก็เสนอว่าเราควรจะเลี้ยงลูกหมากันนะ แต่เอเวอรี่ก็บอกว่าฉันเลี้ยงสัตว์ไม่ได้หรอก ก่อนที่ในคืนนั้นน่ะทั้งสองคนก็ตัดสินใจที่จะออกไปดินเนอร์นอกบ้านกัน แล้วเดวิดก็ได้บอกกับเอเวอรี่ไปว่า ผมอาจจะต้องไปทำงานที่นิวยอร์กสัก2 อาทิตย์ เพื่อหาเงินบริจาคร่วมกับหมอคนอื่นๆ แล้วเดวิดก็ได้ชวนเอเวอรี่ให้ไปด้วยกัน แล้วเธอก็ตอบตกลงไป แล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ไปพักผ่อนกันจริงๆมานานมากแล้วนะ และทั้งคู่ก็ได้เดินไปตามถนนด้วยกันด้วยความโรแมนติก และทั้งคู่ก็ได้เริ่มวางแผนการเที่ยวด้วยกัน และเช้าวันรุ่งขึ้น เอเวอรี่ก็ต้องออกไปทำงานอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้เธอก็ดูเหนื่อยมาก เดวิดก็บอกว่าคุณพักงานสักวันสิ แต่เธอก็ไม่ยอม โดยเธอนั้นน่ะได้เดินทางไปทำงานที่ CIA ก่อนที่จะได้มาเจอกับหัวหน้าของเธอที่มีชื่อว่าจาวิส แล้วเธอก็ซื้อของฝากเป็นนาฬิกาเอามาให้กับเขา ก่อนที่ทั้งคู่จะได้เข้าลิฟต์พร้อมกัน แล้วก็ได้ถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบ เช่นชีวิตรักและชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้าง เอเวอรี่ก็บอกว่าเยี่ยมไปเลย และเหมือนว่าเธอกำลังปรับตัวกับการมีชีวิตแบบคนธรรมดาอยู่ จาวิสก็บอกว่าชีวิตคู่มันยากสำหรับคนอย่างเรา แต่ข้อดีก็คือคุณมีเวลาให้แก้ข้อผิดพลาดอีกเยอะ และเมื่อลิฟต์เปิดออกทั้งเจ้านายและลูกน้องได้มานั่งอยู่ในห้อง แล้วก็เปิดไฟล์ที่เอเวอรี่ได้มาจากแฟลชไดรฟ์ที่เธอขโมยมาจากเป้าหมาย ซึ่งมันชื่อเคนจิ แล้วข้างในนั้นน่ะก็พบกับข้อมูลอาชญากรรมมากมาย แล้วก็ยังพบว่าเขานั้นน่ะทำธุรกิจร่วมกับมาเฟียรัสเซียรายใหญ่ที่ชื่อว่าคาลีอีกด้วย ก่อนที่หัวหน้าจะได้มอบหมายให้เธอนั้นไปเขียนรายงานมาให้เขา ก่อนที่จะปล่อยให้เธอได้ไปพัก แล้วในตอนนั้นเอง เธอก็ขอดูไฟล์ของคาลี ซึ่งมันเป็นผู้ค้าอาวุธ แล้วก็ได้สังหารคนไปมากมาย ก่อนที่จะเปลี่ยนแนวทางไป แล้วเมื่อเลิกงาน เอเวอรี่ก็ได้กลับมาบ้าน ก่อนที่จะได้ทักเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าแอบบี้ แอบบี้ก็แซวว่าเธอไม่ไปฟิตเนสมาหลายวันแล้วนะ เธอก็บอกว่าเธอยุ่งนิดหน่อย ก่อนที่จะรีบเข้าบ้านไป และตะโกนหาเดวิดว่าเขาน่ะอยู่ที่ไหน แต่เธอก็ไม่พบว่าเขาอยู่ในบ้าน แล้วชั้นล่างของบ้านก็กระจัดกระจาย เหมือนมีการต่อสู้กัน แล้วก็เจอแว่นของเดวิดที่แตกนั้นน่ะวางอยู่บนพื้น นอกจากนั้นยังพบมือถือของเขาอยู่ด้วย แล้วในตอนนั้นก็มีคนโทรมา ซึ่งมันก็แปลงเสียงพูดกับเธอ แล้วมันก็สั่งให้เธอนั้นน่ะไปเอาไฟล์ข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในฟันปลอมของนักโทษ ที่ในตอนเนี้ยถูกขังอยู่ในคุกของ CIA แล้วเธอก็มีเวลาเพียง 9 ชั่วโมงในการไปนำของที่มันต้องการมาให้ ซึ่งเธอก็พยายามต่อรองว่าขอหลักฐานว่าเขายังไม่ตาย แล้วมันก็ได้ทรมานเดวิดให้เขาร้องออกมา เพื่อยืนยันว่าเดวิดน่ะยังมีชีวิตอยู่ แล้วมันก็บอกว่าโทรศัพท์จะดังตอนเที่ยงคืน ถ้าเธอไม่รับสายพร้อมกับมีไฟล์อยู่ในมือ พวกมันน่ะก็จะฆ่าเดวิดทิ้งซะ แล้วถ้านำหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาก็จะตายเหมือนกัน หลังจากนั้นเธอก็โทรไปหาเซรีนาซึ่งเป็นแฮกเกอร์คู่ใจของเธอ แล้วก็ขอให้เธอนั้นช่วย แล้วก็บอกว่าให้หาตำแหน่งคนที่โทรเข้ามาเบอร์ล่าสุดของเธอ เซรีนาก็บอกว่ามันเป็นเบอร์ใช้แล้วทิ้ง ก่อนที่เธอจะได้ที่อยู่ของมัน แล้วก็ส่งให้เอเวอรี่ทันที เอเวอรี่ได้กลับเข้าไปที่ทำงาน แล้วก็ค้นหาข้อมูลของนักโทษที่เธอนั้นน่ะต้องไปเอาข้อมูล แล้วก็พบว่าเขานั้นน่ะคือสายลับของรัสเซีย แล้วเธอก็ได้ทำเรื่องขอเข้าไปพบนักโทษกับเจ้าหน้าที่ของคดี และหลังจากนั้นเธอก็ได้แอบเข้าไปที่ที่เซรีน่าให้มา และก็พบว่ามีโทรศัพท์วางอยู่ และเสียงโทรศัพท์นั้นก็ดังออกมา แต่ในอาคารกลับไม่มีใครอยู่เลย มันเลยโทรเข้าเครื่องนั้นแล้วบอกว่าคุณไม่ทำตามกฎนะเอเวอรี่ แล้วมันก็บอกว่าตอนนี้เธอกำลังเหยียบกับระเบิดอยู่ แล้วมันก็ได้เล่าประวัติของเธอออกมาทั้งหมด และก็พบว่าเธอนั้นน่ะเป็นสายลับชั้นยอดของหน่วยงานเลยทีเดียว แล้วมันก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว เธอต้องเอาไฟล์ออกมาให้ได้ หลังจากนั้นเธอก็เอามีดเจาะที่พื้น แล้วก็พบว่ามีระเบิดอยู่ใต้เท้าเธอจริงๆ เธอเลยงัดขาโต๊ะออกมา แล้วปล่อยให้ระเบิดเด้งขึ้นมา แล้วก็เอาขาโต๊ะฟาดออกไปนอกหน้าต่าง จนเกิดแรงระเบิดไปทั่ว ก่อนที่เธอจะขับรถหนีออกมาจากที่เกิดเหตุ เธอได้เดินทางมาที่สำนักงาน CIA แล้วก็ขอคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าของเคส ซึ่งเขานั้นน่ะชื่อแม็กฟิลด์ เธอบอกกับเขาว่าสายลับที่อยู่ภายใต้การทำงานของเขานั้น อาจจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับงานของเธอ แม็กฟิลด์ก็บอกว่าเขานั้นไปยุ่งกับไฟล์ข้อมูลลับสุดยอด จากนั้นเขาก็โดนจับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณพูดดีๆกับมัน มันไม่ยอมพูดดีๆกับคุณหรอก แล้วเธอก็ขอไปเจอกับนักโทษด้วยตัวเอง โดยที่เขานั้นน่ะมีชื่อว่าสตรอยกา เธอก็เล่าเรื่องคดีของเคนจิให้มันฟัง แล้วก็บอกว่าเธอรู้ว่าไฟล์ Canary Black อยู่ที่เขา ให้เอาให้เธอ แล้วเดี๋ยวเธอจะช่วยเอง แต่มันกลับตอบมาว่าไปตายซะ เธอก็เลยโมโห แล้วก็เริ่มซ้อมมันในห้องสอบสวนทันที ก่อนที่จะล้วงเข้าไปในปาก แล้วก็ดึงฟันปลอมออกมา แล้วก็จะดึงไฟล์ที่อยู่ในฟันปลอมของเขา แต่เธอกลับพบว่ามันไม่มีไฟล์อยู่ในนั้น แล้วในตอนนั้นเอง แม็กฟิลก็ได้เข้ามาห้ามเธอ เธอจึงต้องจัดการเขาอีกคน แล้วแม็กฟิลก็สั่งให้ปิดตายสำนักงานเพื่อตามล่าเธอ เธอได้หนีไปยังบันไดหนีไฟ แล้วแม็กฟิลก็สั่งให้ CIA ทุกคนนั้นน่ะตามล่าเธออย่างเร่งด่วนที่สุด ซึ่งในตอนนั้นข่าวของเอเวอรี่ก็ดังไปทั่ว แล้วในตอนนี้เธอก็ถูกประกาศว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของอาณาจักรแล้ว ซึ่งให้ทุกหน่วยงานรัฐตามล่าเธอ ส่วนรองผอ.อีแวนซึ่งเป็นหัวหน้าของจาวิสก็บอกกับจาวิสว่าไฟล์ที่เธอได้ไปมันคือไฟล์ Canary Black ซึ่งมันมีข้อมูลที่สามารถนำไปแบล็กเมย์เจ้าหน้าที่รัฐทุกคนได้เลย ซึ่งเราทำขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ของเรากลายเป็นสายให้ศัตรู แล้วถ้าศัตรูได้ไฟล์ไปทุกคนน่ะก็จะซวยกันหมด แล้วเอเวอรี่ก็ได้แอบโทรหาจาวิสจากมือถือของแม็กกี้เมียของเขา แล้วก็บอกว่ามีคนจับตัวเดวิดไป แล้วมันก็จำเป็นที่เธอจะต้องทำ แล้วเธอก็ไม่ใช่คนทรยศ และกองกำลัง CIA ที่บุกเข้าไปที่บ้านของเอเวอรี่ แต่ก็พบว่าเดวิดก็ไม่อยู่ในบ้าน เอเวอรี่ได้เดินทางไปที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อมาคุยกับเพื่อนของเธอ แล้วเธอก็ขอซื้อข้อมูลสายลับที่เดินทางมาทำภารกิจที่นี่ ก่อนที่เธอจะขึ้นไปที่ชั้นบนซึ่งเป็น safe house ส่วนตัว แล้วก็หยิบกุญแจห้องออกมา แล้วก็ไขเข้าไปข้างใน ซึ่งในห้องนั้นน่ะเธอก็ได้พบกับคนมาลอบฆ่าเธอ เธอเลยต้องมาสู้กับมัน แล้วเธอก็คว่ำมัน ก่อนที่จะลั่นไกใส่หัวของมันซะ แล้วเมื่อเธอเปิดกระเป๋าลับของเธอ แล้วก็พบว่าเงินสดในกระเป๋าว่ามันหายไปแล้ว ก่อนที่เธอจะโทรศัพท์คุยกับโจรที่เรียกค่าไถ่ไป แล้วก็บอกว่าข้างในฟันปลอมของมันไม่มีไฟล์อยู่ในนั้น แต่มันน่ะก็ไม่ยอมเชื่อ ก่อนที่จะส่งคลิปวิดีโอที่เดวิดโดนซ้อมมาให้ แล้วในตอนนี้เอเวอรี่ก็ต้องหาไฟล์มาให้มันให้ได้ แล้วเธอก็ได้มานัดเจอกับจาวิส จาวิสก็บอกว่าทุกคนกำลังตามล่าตัวคุณอยู่ เอเวอรี่ก็บอกว่ามันจับตัวเดวิดไป แล้วก็พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีให้ฉันน่ะเป็นคนทรยศ แล้วในตอนนั้นจาวิสก็ได้เรียกเจ้าหน้าที่มาจับตัวของเธอ แล้วก็ลากคอเธอไป แม็กฟิลมาขอไฟล์กับเธอ แต่เธอก็บอกว่าไม่มีไฟล์ แล้วมันก็พยายามจะสอบสวนเธอว่าเธอน่ะทำไปทำไม แต่ว่าเอเวอรี่ก็ไม่ยอมปริปากบอก และในตอนนั้นน่ะก็ได้มีรถของพวกผู้ก่อการร้ายติดระเบิดไปที่รถ CIA แล้วรถก็ระเบิดไปทีละคัน ก่อนที่พวกมันจะไล่ยิงรถคันที่เอเวอรี่นั้นโดยสารอยู่ แล้วเธอก็พยายามเอาตัวรอด โดยการถีบไปที่คนขับรถ จนรถของจาวิสมาชน แล้วรถทุกคันก็เกิดอุบัติเหตุ เธอลงมาจากรถแล้วก็ไขแก้มัดตัวเองออก แต่แม็กฟิลก็ไม่ยอม เธอเลยถีบเข้าไปที่มัน ก่อนที่จะเอาปืนกราดยิงไปหาพวกผู้ก่อการร้าย แล้วก็ได้หนีไป แล้วพวกลักพาตัวก็เข้ามาตามล่าเธอ เพราะคิดว่าเธอได้ไฟล์ไปแล้ว แต่ไม่ยอมส่งมอบให้กับพวกมัน เพราะถ้าเธอยังไม่ได้ไฟล์ พวก CIA จะมาตามล่าตัวเธอทำไม แล้วเธอก็ได้แทงไปที่พวกมัน และในตอนนั้นเอง อีแวนก็โมโหเอามากๆ เพราะผู้หญิงคนเดียวทำไม CIA ทั้งหน่วยงานจึงตามล่าเธอมาไม่ได้ แล้วทางหัวหน้าของพวกลักพาตัวที่ชื่อว่าเบรสนอฟก็ยั่วลูกน้องของเขามาก ที่จะจัดการเธอไม่ได้เหมือนกัน และในตอนนั้นเองที่สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ รองผอ.อีแวนก็ได้มาพบกับท่านผอ.แล้วผอ.ก็ถามอีแวนว่ามีคนของคุณทรยศ และนอกจากนั้นน่ะยังมีการยิงกันกลางเมืองอีก แล้วเธอทำอะไรผิด เขาก็ตอบกลับไปว่า เธอได้ข้อมูลลับระดับชาติไป แล้วอีแวนก็ได้ยื่นข้อเสนอให้ผอ.ว่าเอาอย่างนี้ไหม เราร่วมมือกันทำงานเพื่อที่จะจับเธอ แต่ผอ.ก็ได้ต่อรองว่าถ้าจับเธอได้แล้วหน่วยงานของเขาจะเป็นหน่วยงานแรกที่ได้ทำการสอบสวน แล้วอีแวนก็ตอบตกลง เอเวอรี่ได้เข้ามาพักในโรงแรมโดยใช้ชื่อปลอม และเมื่อเข้ามาในห้อง เธอก็เอาอาวุธออกมา แล้วแต่งกายเป็นสายลับ ก่อนที่จะปีนไปตามระเบียงห้องพักในโรงแรม แล้วก็ได้เข้าไปในห้องพักของอีแวน ซึ่งเขานั้นน่ะยังไม่อยู่ในห้อง และก็พบว่าตอนนี้มันใกล้เที่ยงคืนมากแล้ว และเมื่ออีแวนได้เข้ามา เธอก็เอาหน้ากากเก็บเสียงไปครอบปากของเขาทันที แล้วก็มัดเขาไว้ให้ติดกับเก้าอี้ แล้วเธอก็บอกว่าสตอยก้าไม่มีไฟล์ แล้วฉันก็ไม่ได้ทรยศชาติ สามีของฉันน่ะถูกจับตัวไป แล้วเธอก็รู้ว่าอีแวนน่ะมีไฟล์ แล้วเขาก็ต้องเอาให้เธอเดี๋ยวนี้ เธอได้เอาการ์ดของอีแวนมาเสียบกับคอม แต่อีแวนก็ไม่ยอมบอกรหัสผ่าน และเอเวอรี่ก็ถามว่าคุณทนบาดเจ็บได้แค่ไหนล่ะ แต่เขาก็ไม่ยอมบอกอยู่ดี เธอจึงหักนิ้วของเขาซะ จนเขาน่ะยอมบอกรหัสผ่านออกมา ซึ่งมันน่ะเป็นรหัสปลอม เธอเลยหักนิ้วของเขาอีกนิ้ว แต่เขาก็ยังโกหกอีก แล้วเธอก็เอาระเบิดที่สั่งระเบิดได้ในระยะไกลมาคล้องคอของอีแวน และเธอก็ป้อนรหัสผ่านผิดจนถูกล็อก เธอยังฟาดไปที่หน้าของอีแวนจนมันล้มลง เอเวอรี่โทรหาจาวิสเพื่อที่จะขอพิมพ์เขียวของสำนักงาน เพื่อที่เธอจะเข้าไปที่นั่น แล้วก็เปิดไฟล์ได้ เพราะไฟล์นั้นมันถูกล็อกว่าให้เปิดในเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ที่ปลอดภัยเท่านั้น แล้วจาวิสก็เชื่อใจเอเวอรี่เสมอมา เขาได้ทำตามที่เธอขอ แล้วเธอก็ตามเซรีน่ามา แล้วให้เธอบังคับโดรนเข้าไปในอาคาร และเมื่อได้รับไฟล์จากจาวิสมาแล้ว เธอก็ได้ทำตามแผน เซรีน่าบินโดรน แล้วก็ให้เธอจับโดรนเอาไว้ แล้วก็ไปปล่อยเธอบนชั้นดาดฟ้า แล้วเธอก็ไปตามพิมพ์เขียวที่ได้รับมา เธอเข้ามาในอาคารก่อนที่จะปลดล็อกห้องเซิร์ฟเวอร์เข้าไป แล้วก็ป้อนรหัสผ่านเข้าไป ก่อนที่จะเข้าถึงไฟล์ Canary Black เธอได้จ้ำไฟล์เข้าไปในแฟลชไดรฟ์ส่วนทางด้านของอีแวนก็ถูกเจ้าหน้าที่พบว่าเขานั้นโดนมัดตัวอยู่ และเมื่ออีแวนได้พูดเขาก็บอกว่าปิดเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวนี้ แต่นั่นก็ไม่ทันแล้ว เอเวอรี่เอาไฟล์ไปได้ก่อนที่จะถูกตัดการเชื่อมต่อ และพวกมันก็มาจัดการกับเธอ แต่เธอก็ได้หนีไปได้โดยการกอดโดรนที่เซรีน่านั้นได้บังคับ แต่โดรนก็ถูกยิงจนเธอตกลงมาบนถนน และในตอนนั้นเอง เธอก็ได้ชิงรถของพลเรือนคนหนึ่ง แล้วก็ได้ขับรถหนีไป แล้วอีแวนก็โมโหมาก เขาได้ส่งให้ทุกคนไปตามล่าตัวเธอซะ เอเวอรี่มาเจอกับเซเรนาแล้วก็ได้เปิดไฟล์ขึ้นมาดู แล้วก็พบว่าไฟล์นั้นน่ะมันเป็นไวรัสในการทำลายข้อมูลต่างๆ และมันเป็นไฟล์ไวรัสล้างโลก และยังสามารถระบุประเทศเป้าหมายได้อีกด้วย แล้วเธอก็ส่งข้อความหาจาวิสเพื่อให้เขานั้นน่ะตามรอยมา โดยเธอได้ขับรถไปที่ที่นัดหมายกับเบรนดอฟเอาไว้ แต่เธอก็ขับรถเร็วจนโดนรถบรรทุกชน เธอจึงลงมาจากรถ แล้วก็รีบวิ่งไปที่สถานที่เป้าหมาย เพื่อไปรับโทรศัพท์ตอนเที่ยงคืน และตอนนั้นเอง โทรศัพท์ก็ดังออกมาพอดี แต่เธอน่ะก็รับสายไม่ทัน และในตอนนั้น เธอก็ถูกคนไร้บ้าน ยิงปืนช็อตไฟฟ้าไปที่เธอ ก่อนที่จะฉีดยาใส่เอเวอรี่ และพวกเบรนนอฟก็เอาไฟล์มาจากเธอจนได้ ก่อนที่มันน่ะจะตั้งเครื่องไลฟ์สด โดยผู้ก่อการร้ายได้ไลฟ์ไปที่งานพบปะผู้นำประเทศ แล้วก็บอกกับพวกผู้นำทั้งหลาย ว่าเรามีไฟล์ไวรัสล้างข้อมูลทุกอย่าง แล้วก็จะเกิดความโกลาหลเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะทดลองกับสิงคโปร์ก่อน แล้วเมื่อกดปุ่ม ไฟทั้งประเทศสิงคโปร์ก็ได้ดับลง แล้วก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้ประเทศคุณเป็นแบบนั้นน่ะก็โอนเงินตามที่เขาร้องขอมาซะ แล้วทุกประเทศก็ต่างตื่นตระหนกกับเรื่องที่เกิดขึ้น จาวิสได้มาตามพิกัด แล้วก็ได้เข้าไปข้างในอาคาร แต่ก็ถูกจับได้ก่อน จาวิสก็ถามเบรสนอฟว่าเอเวอรี่ยังอยู่ดีใช่ไหม แล้วมันก็ได้ยิงจาวิสทิ้งทันที ก่อนที่จะมาซ้อมเอเวอรี่ แล้วเธอก็บอกว่าถ้าคุณปล่อยไฟล์พวกนั้น คนนับล้านก็จะตาย เอเวอรี่ก็บอกว่าเธอขอเจอเดวิดก่อนที่ทั้งสองคนจะได้มาพบกัน แล้วมันก็ยิงเดวิดเข้าไปที่ท้อง และในตอนนั้นเอง ประเทศต่างๆ ก็ได้ทยอยโอนเงินไปยังผู้ก่อการร้ายทันที ตามที่มันได้เรียกไป และในตอนนั้นเอเวอรี่ก็จัดการพวกผู้ก่อการร้าย ส่วนทางด้านของเดวิดก็ได้ช่วยเธอสู้เหมือนกัน ก่อนที่เขาจะมาแก้มัดให้เธอ และก็พบว่าเดวิดนั้นน่ะไม่ใช่คนธรรมดา แต่เขาเป็นสายลับเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำงานให้กับมาเฟียรัสเซียพลาด พวกมันน่ะบังคับผมให้ทำ แล้วผมก็มีชื่อว่าคาลี เอเวอรี่ก็ถามว่าทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกเหรอ เขาก็บอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แล้วเธอก็บอกว่าไปตายซะ และในตอนนั้นทุกประเทศกำลังชี้เป้าไปที่อเมริกา ซึ่งเป็นประเทศที่ได้สร้างไฟล์นี้มา เอเวอรี่กำลังตามหาตัวของเบรสนอฟ ส่วนทางด้านเดวิดเขาก็ไปดับไฟในอาคารทำให้แผนของเบรสนอฟต้องสะดุดไป แล้วก็ยังมีประเทศใหญ่ๆ ที่ยังไม่โอนเงินมาให้ เอเวอรี่ได้ปีนเข้าไปด้านบนเพื่อหาเป้าหมายในการกำจัด แล้วก็ได้เจอกับเบรสนอฟ เธอจึงลั่นไกใส่มัน แต่มันน่ะก็ไม่เป็นอะไร เธอจึงต้องตามล่าเพื่อที่จะฆ่ามัน เธอได้ยิงเก็บลูกน้องของเบรสนอฟไปเรื่อยๆ โดยด้วยความช่วยเหลือจากเดวิด ซึ่งเขานั้นน่ะได้หันมาช่วยเธอแทน เบรสนอฟกำลังหนีจากอาคารอย่างทุลักทุเล ก่อนที่จะเข้าไปในบาร์แล้วเอเวอรี่ก็ได้โผล่มาไล่ยิงพวกลูกน้องของเขาไปทีละคนทีละคนจนในที่สุดมือขวาของเขาก็ถูกยิงแล้วเบลสนอฟก็สั่งให้เขาไปเอาคอมพิวเตอร์มาให้และในตอนนั้นเอเวอรี่ก็ได้จังหวะแล้วก็ได้พุ่งเข้าไปชกมันทันทีเบลสนอฟก็พยายามที่จะสู้แล้วก็ตอบโต้เธอแล้วมันก็ได้ยกตัวเธอฟาดแล้วก็เอาโต๊ะฟาดเข้าไปแต่เธอก็ได้สู้มันกลับโดยที่ทั้งคู่นั้นน่ะได้หล่นลงมายังด้านล่างส่วนทางด้านขวามือของเบลสนอฟมันก็ได้ไปกดปุ่มอัปโหลดไวรัสไปยังประเทศมหาอำนาจส่วนทางด้านของเอเวอรี่ที่กำลังสู้อยู่นั้นเธอก็ถูกคล่อมอยู่และกำลังจะถูกฆ่าโดยมันน่ะกำลังจะเอามีดมาแทงที่เธอและในตอนนั้นเธอก็ได้บิดมีดแล้วก็ผลักให้ไปแทงที่หน้าอกของเบลสนอฟจนมันถึงแก่ความตายในที่สุดและตอนนี้ที่อัปโหลดไฟล์อยู่นั้นน่ะมันได้อัพจนจะเสร็จแล้วและในตอนที่กำลังจะ 100% เธอก็ได้ขวางเอาไว้ก่อนและก็พบว่าการอัปโหลดไม่สำเร็จเพราะไม่สามารถติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้ เดวิดได้มาคุยกับเอเวอรี่และก็ได้ขอโทษทุกอย่างที่เขาทำแล้วก็ขอให้มาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งแต่เธอน่ะก็ไม่เอาแล้วเธอถอดแหวนแต่งงานออกมาแล้วก็บอกว่าไม่มีตอนจบที่โรแมนติกอีกต่อไปแล้วเดวิดก่อนที่เดวิดจะกระโดดทะลุกระจกออกไปที่นอกหน้าต่างลงไปในน้ำแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้มาจับตัวของเอเวอรี่แล้วอีแวนก็ได้มาสอบสวนเธอและบอกเธอว่าเกือบจะทำให้เกิดสงครามโลกแล้วแล้วอีแวนก็หักนิ้วของเธอเพื่อล้างแค้นแต่เธอก็เอาหัวโขกไปที่เขาและก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในห้องแล้วก็บอกกับอีแวนว่าเขาหลุดจากตำแหน่งแล้ว เธอคนนั้นมีชื่อว่าอลิซาเบธแล้วเธอก็มาบอกว่าเธอนั้นน่ะเป็นหัวหน้าสายลับที่มาจาก MI6 ซึ่งเป็นหน่วยงานสายลับระดับสูงสุดแต่เอเวอรี่ก็บอกว่าไม่เห็นจะเคยได้ยินมาก่อนเลยแล้วอลิซาเบธก็บอกว่าเรามีหน้าที่รับผิดชอบเฉพาะงานที่เข้าข่ายวิกฤตจริงๆและเราทำงานภายในเงามืดมาโดยตลอดและในตอนนี้ก็กำลังหาลูกทีมเพื่อที่จะรับงานอันโหดร้ายแล้วเธอก็คิดว่าเอเวอรี่นั้นน่ะพิสูจน์ตัวเองมาดีพอแล้วก่อนที่เอเวอรี่จะโชว์ว่ากุญแจข้อมือของเธอนั้นน่ะถูกปลดออกมาแล้วเพื่อเป็นการยืนยันว่าเธอนั้นน่ะคือยอดสายลับตัวจริงก่อนที่หนังจะจบลง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังแอคชั่นสุดมันของดาราตัวแม่อย่างเคท เบคคินเซลที่ต้องหนีการตามล่าจากทุกฝ่ายทั้งกลุ่มก่อการร้ายและทั้งฝั่งรัฐบาลเธอตะลุยบู๊แหลกแบบฉายเดี่ยวเพื่อตามล่าหาตัวการที่บังอาจจับคนที่เธอรักไปสุดท้ายเธอก็ได้สะสางแก้แค้นผู้มันแบบจัดเต็มเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คอหนังแอคชั่นไม่ควรพลาดและก่อนจากกันหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Movie4U และทีมงานด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ